ราบสวัสดี ครับวันนี้ผมก็จะพามาชมนะครับผมรับขวัญศิษย์พุทธศิลป์นะพี่นะนี่ครับผมรูปแบบกล่องนะพี่นะรูปแบบกล่องของรุ่นนี้นะครับผม อ่าจะเป็นแบบนี้เลยครับพิธีปลุกเสกเมื่อวันที่ยี่สิบห้าธันวาแล้วก็วันที่สิบแปดนะครับผมนี่รูปใบโปรโมทนะครับผมอ่ารายการนี้นะพี่นะจัดสร้างหนึ่งสองเก้าเก้าเหรียญเท่านั้นนะครับผมบอลชุบเคมีลายทองอ่าสีเขาก็จะออกไปทางแบบเจ้าน้ำเงินไทเทชุบน้ำเงินอะไรอย่างนี้นี่รุ่นนี้ดีดีอย่างหนึ่งมีแบบว่าฟองน้ำรองมาให้อ่าไม่ให้พาขยับไม่ให้พาเห็นเลขอะไรอย่างนี้ดีสมผมแบบชื่นชมนะครับผมอ่ะรุ่นนี้นะพี่นะสวยงามนะครับผมวัตถุประสงค์ในการจัดสร้างก็คือสมทบทุนสร้างโรงเจปรับภูมิทัศน์ลานจอดรถวัดจุฬามณีและก็สองสมทบทุนกองงานเจ้าคณะอัมพวานะครับผมสามเพื่อสาธารณะ สงเคราะห์นะครับผมตามดำริหลวงพ่ออิฐเลยอ่าก็จะนำมาช่วยสังคมต่อไปนะครับผมเหรียญสำหรับบูชาครูอาจารย์แห่งเมืองเทพวัดจุฬามณีจังหวัดสมุทรสงครามนะครับผมนี่ดูด้านหลังเขาจะเป็นหลังเต่านะพี่นะมีว้าวๆนะครับผมอ่านี่จะว้าวๆแบบนี้เลยนะพี่นะต้องดูให้ดีจะเป็นหลังเต่านะครับผมอ่านะพี่นะรุ่นนี้นะครับผมจาก งานปั๊มหกสองนี่เลขโค้ดจะอยู่ด้านนี้สู่งานพุทธศิลป์เหรียญเทวปฏิมาทรงจำปีอ่ารุ่นอ่ารับขวัญศิษย์เลยนะครับผมรับขวัญศิษย์รุ่นแรกนี่ครับ ฮิตฮอตนิยมนะครับผมฉนวนลมเอาง่ายๆขึ้นไปหลักพันฮิตฮอตไม่ฮิตฮอตลองคิดกันเอาดูนะครับผมนี่ด้านหลังสวยงามสีเขานี่ก็จะเป็นแบบม่วงๆไทเทไทเทลุงๆเลยนะครับผมนี่ความนูนความสามมิติของเหรียญรุ่นนี้นะพี่นะสุดยอดอักขระยันต์หลังเหรียญมีความหมายดีทุกบรรทัดนะครับผมอ่าพุทธคุณเข้มขลังป้องกันสารพัดปัดเป่าสิ่งไม่ดีออกไปนะครับผมนี่ห่วงด้านบนนี่เขาเขาก็จะมีลวดลายนะจะจะไม่ใช่ว่าห่วงเรียบๆไปเลยเขาก็จะมีลายเหมือนแบบ อ่าเหมือนล้อเลยเนาะ <laughs> เอาแบบให้พูดให้ให้เอาดูง่ายๆ feel แบบ detail เหมือนล้ออะไรอย่างนี้นะครับผมจะมีลวดลายขีดๆอะไรอย่างนี้นี่นะครับผมตรงด้านบนก็จะเป็นลายทองแล้วก็ตรงห่วงเป็นสีน้ำเงินนะพี่น้ำนี่อักขระยันต์เป็นลายทององค์ปู่สวยมาก องค์ปู่องค์สวยมากนะครับผมนี่เครื่องกายองค์ปู่ก็จะเป็นสีทองนะครับผมผสมด้วยสีแบบไทเทไทเทเจ้าน้ำเงินนะครับผมตะบองตรงนะพี่นะ สวยงามลงตัวนะครับผมนี่ด้านล่างพญา พญาบริษัทด้านล่างนะครับผม อ่านี่ตรงชายแข้งตรงชายแข้งเหมือนจะแบบทาสีทองแค่ด้านบนอย่างเดียวนะครับผมด้านล่างไม่ทานะพี่น้องชายแข้งนี่อักขระยันต์เหมือนในรุ่นรับขวัญศิษย์เลย เปลี่ยนแค่ตรงองค์ปู่แล้วก็ตรงพญาปุริศาสเท่านั้นเลยแล้วก็แซมๆมาจากด้านหลังอะไรอย่างนี้อ่านี่พญาปุริศาสด้านบกเอ้ยด้านล่างเออแต่ด้านล่างดูไปดูมาเหมือนหน้าเหมือนยักษ์เลยนะพอแบบว่านำมาแบบว่าเป็น เอ่อทาลายทองอ่ะพี่เป็นตาเป็นจมูกเป็นเขี้ยวนะพี่นะอู้สวยนะอ่านะครับผมหูลงตัวเลยเหรียญนี้ นะครับผมนี่มาไหนลองลองดูกันอีกรอบเนี่ยเหมือนหน้ายักษ์เลยนะพี่นะอ่าแล้วก็จะเป็นทรงที่แบบสวยงามด้วยนะครับผมดูเป็นมีความแบบพุทธศิลป์มีความปฏิมาโอ้โหสวิจิตมากนะครับผมสวยงามจริงนะพี่นะนี่ดูแบ็คโรเด้เมื่อวานดูไม่ออกนะมาดูเจ้าน้ำเงินเนี่ยถึงดูออกนั่นเป็นบอลชุบเคมีนะครับผมพูดผิดพูดผิดอันสีเขาเหมือนเจ้าน้ำเงินจริงนะพี่นะนี่นะครับผมตะบองทองโหตะบองเต็มปลายเท้าเต็มนะครับผมพี่จ้านสีเขาก็จะมีทั้งสีแบบน้ำเงินสีออกน้ำเงินน้ำเงินม่วงนะครับผมนี่อักขระยันอักขระยันงานหล่อเขาจะดูเป็นแบบ เล็กๆหน่อยนะพี่นะจะดูเป็นเล็กๆนะครับผมจะไม่ได้คมเหมือนแบบงานปั๊มนะพี่นะ ต้องบอกก่อนนะครับผมว่าเป็นงานหล่อประกบสามชิ้นนะครับผมพี่จ้าน อ่านี่สวยงามมากแล้วเดี๋ยวผมก็จะมาบอกแฟกต์เกี่ยวกับเรื่องบอลแล้วก็เรื่องชุบเคมีตอนหลังๆนะครับผม อ่ะลายทองสวยงามแบบนี้เลยโอ้โหลงตัวสุดๆนะครับผมสำหรับรายการนี้ที่จริงผมมาจองมาเยอะแต่ก็ปล่อยยอดไปหมดแล้วก็เลยไม่ได้มาแกะซีนแบบไอ้นี่เลยอันนี้ก็คือหามาถ่ายให้พี่ต้นชมกันอีกทีหนึ่งนะครับผมนี่ด้านหลังอักขระยัน แบบแน่นๆนะพี่นะนี่ลายทองเหมือนด้านหน้าเลยนะครับผมตรงช่วงห่วงด้านบนลาภผลบุญวีจะรื่นพรรวยพันล้านนะครับผมนี่ยันพุทธวัจุรามณีนะครับผมนี่ด้านด้านนี้จะเป็นยันเพชรกลับนะครับผมส่วนยันนี้ก็จะเป็นยันดอกผมจำสลับกันมาหลายรอบแล้วนี่แล้วก็ข้างๆยันอ่าเพชรกลับจะตอกเต็กเหล่งนะครับผมนี่คาถาองค์การ มหาพรหมคาถาองค์การธรณีสารนะครับผม สุดยอดอักขระยันนะพี่นะนี่ด้านล่างก็จะเป็นวัดจุฬามณีจังหวัดสมุทรสงครามปีสองห้าหกห้านะครับผมอ่านี่เลยนี่หลังเต่าก็จะเป็นแบบนี้นะครับผมสีก็คือสม่ำเสมอกันนะครับผมบอลก็คืออะไรบอลหรือเรียกชื่อหนึ่งว่าสำริดนะครับผมคือทองแดงที่เป็นส่วนผสมหลักแล้วก็จะมีโลหะชนิดอื่นนี่เรียกเขาเรียกเขาสวยด้วยสามหลักนะครับผม อ่านี่นะพี่นะจะมีโลหะชนิดอื่นผสมมากกว่าหนึ่งชนิดนะครับผมอ่าเป็นส่วนผสมรองนะพี่นะส่วนมากก็จะเป็นดีบุกหรืออื่นๆก็คืออลูมิเนียม แมงกานิสแล้วก็ตะกั่วแล้วก็อื่นๆอีกมากมายไปเลยนะครับผมนี่ด้านข้างจะไม่มีขอบตัดนะพี่นะเหรียญหล่ออ่าเดี๋ยวผมจะให้ดูเถาวัลย์ด้านข้างนะครับผมชัดนะเถาวัลย์ต้องชัดแบบนี้เลยนะครับผมอันนี้ไม่แท้ก็คือต้อง เอ่อเอาคืนวัดแล้วนะครับผมว่าได้มาจากวัดเลยนะพี่นะอ่าผมจะไม่ให้มีของปลอมเล็ดลอดออกมาให้พี่ๆท่านชมครับผม อ่านี่นะโอ้โหสวยงามนะครับผมลงตัวมากนะพี่นะสำหรับเหรียญรับขวัญศิษย์พุทธศิลป์นะครับผมอ่าก็จะเป็นรุ่นที่แบบว่าเป็นรุ่นที่สองของเหรียญปั๊มก็จะมีหลากหลายรุ่นเหรียญปลดหนี้เหรียญเทวสถิตแล้วก็รับขวัญศิษย์นะครับผมของวัดจุฬามณีนะพี่นะและการชุบเคมีนะครับผมก็เหมือนกันแบบว่าเขาจะมีน้ำยาที่เป็นเคมีนะพี่นะที่ทำให้แบบว่านำโลหะไปจุ่มแล้วก็จะเกิดสีที่เป็นสีไทเทสีจ้ำเงินอะไรอย่างนี้เหมือนการที่เขาทำอะไรอันนี้คือสมมุตินะเหมือนแบบที่เขาเอาท่อไปชุบไทเทอะไรอย่างนั้นนะครับผมแต่ไม่แน่ใจว่ามีแบบเป็น เออเขาทำด้วยวิธีอื่นหรือเปล่าไม่แน่ใจนี่คือจะเอามาบอกให้แบบว่าเข้าใจง่ายว่าชุบเคมีคืออะไรบอลคืออะไรนะครับผมเพิ่งเรียนวิทยาศาสตร์มาไงก็เลยแบบเออความรู้แน่นหน่อย ได้เกรด บี นะจ๊ะอย่าเล่นวิทยาศาสตร์เออขอขิงหน่อยเว้ย <laughs> อ่ะสวยๆทั้งนั้นนะครับผมอ่าเนื้อนี้ก็จะเป็นแบ็คโรเดียมนะพี่นะอ่ะใครสนใจรายการไหนก็ลองทักมาดูขอบคุณครับ